ในวิดีโอคลิปก่อนหน้านี้ผมได้อธิบายถึงวิธีการออกข้อสอบออนไลน์ โดยที่นักเรียนแต่ละคนเนี่ยจะได้ข้อสอบที่ไม่ซ้ำกัน ไอเดียคร่าวๆคือใช้ Google Sheet คู่กับ Google Classroom แล้วก็นำรหัสประจำตัวของนักเรียนนิสิตนักศึกษานะครับ มาเป็นสิ่งที่ใช้ในการ สร้างตัวเลขที่ไม่ซ้ำกันขึ้นมานะครับ ซึ่งไอเดียนี้ก็ได้มาจากอาจารย์มานิต ลิขิตวัฒนะ แห่งคณะพาณิชย์นาวีนานาชาติ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตศรีราชา ก็ขอขอบคุณอาจารย์ไว้ณที่นี้ครับ แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ใช้ไอเดียคล้ายๆกันนะครับ ในการที่จะออกข้อสอบหลายๆชุด ซึ่งอันนี้จะใช้สูตรเอาเท่าที่ใช้ฟังก์ชัน VLOOKUP เข้ามาช่วยด้วยนะครับ คราวนี้มาในคลิปนี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของการ ออกข้อสอบที่เป็นสูตรคณิตศาสตร์นะครับ ก็จะใช้ Service นะครับที่ช่วยในการสร้างสูตรคณิตศาสตร์ ก็จะมีหลายเจ้านะครับคร่าวๆคือต้องการ service ที่รับ สูตรคณิตศาสตร์เข้าไปนะครับ แล้วก็ให้ output ออกมาเป็นรูปภาพนะครับ ตอนนี้ใช้บริการของ อันนี้ครับ ไอ บี เอ็ม ดอท โค้ดค็อกซ์ ดอท คอม นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าในอนาคตเนี่ยเจ้านี้เกิดปิดไปนะครับ ก็ลองไปหาบริการอื่นนะครับที่ให้ บริการในลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือว่ารับสูตรเข้าไปซึ่งเป็นแบบ latex แล้วก็ให้ output ออกมาเนี่ยเป็นรูปภาพที่เป็นเป็นสูตรตามด้านล่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้เราใช้เว็บอันนี้นะครับ ไอ บี เอ็ม ดอท โค้ดค็อกซ์ ดอท คอม นะครับ ก็ คล้ายๆเดิมนะครับ เราก็จะใช้ Google Sheet เข้ามาช่วยนะครับ พิมพ์ว่า sheet dot new นะครับ จากนั้นก็ ซูมเข้าไปนะครับ ลองพิมพ์สูตรโดยใช้ Service ตัวเมื่อกี้ดูนะครับ ก็ใช้ฟังก์ชันชื่อว่า image นะครับ อันนี้ก็จะรับ ยู อาร์ แอล เข้ามานะครับ แล้วก็ ส่งค่ากลับมาเป็นรูปภาพนะ แล้วก็เอารูปภาพมาโชว์ในเซลล์ของ Google Sheet นะครับ ซูมหน่อยนะครับ ก็รับเข้าไปนะครับ เอช ที ที พี แล้วก็ ไอ บี เอ็ม ดอท โค้ดค็อกซ์ ดอท คอม นะครับ แล้วก็เรียกสคริปต์ตัวนี้ครับ เอส วี จี ดอท latex นะครับ เสร็จแล้วก็ส่งสูตรเข้าไปครับ สูตรที่เป็น latex นะครับ เช่น เศษส่วนนะครับ fraction นะครับ เช่นบอกว่าให้หาเศษส่วนอย่างต่ำของ สี่ ส่วน สิบ นะครับ อันนี้ก็จะไปเรียก service มานะครับ แล้วก็ส่งผลมาเป็นรูปภาพออกมาให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ถ้าต้องการที่จะเปลี่ยนโจทย์นะครับ เราก็ใช้รหัสประจำตัวนะครับเป็นสิ่งที่ช่วยนะครับ ในการที่จะสร้างโจทย์ใหม่ๆขึ้นมาให้แต่ละคนเนี่ยได้โจทย์ที่หลากหลายนะครับ ก็ตัวรหัสประจำตัวเนี่ยอยู่ในเซลล์นี้เซลล์ บี หนึ่ง นะเดี๋ยวผมระบายสีนิดนึงนะครับ ให้ต่างออกไปนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้แทนที่เราจะแทนค่าเนี่ยสี่เข้าไปตรงๆนะครับ เราก็จะใช้ รหัสประจำตัวเนี่ยเข้ามาช่วยในการ สร้างโจทย์ตรงนี้นะครับ โดยเปลี่ยนสูตรนิดนึงนะครับ ดึงค่าในเซลล์ บี หนึ่ง เข้ามานะครับ บี หนึ่ง เป็นรหัสประจำตัวนะครับ enter เข้าไปนะครับ invalid equation นิดนึงนะ อ๋อต้องเป็นต้องเป็น บี หนึ่ง ก็ถูกแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ใส่เข้าไปเนาะ ใส่เลขก่อนแล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ โอเคนะครับ เขาก็จะไปเรียก service ขึ้นมานะครับ แล้วก็นำรูปภาพที่เกิดจากสูตรเมื่อกี้นะครับ สูตรที่เป็นเขียนว่าเนี่ย frac นะครับ เข้ามาโชว์ในเซลล์ตัวนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดนักเรียนมีรหัสเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็โจทย์ก็จะกลายเป็นตัวนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ถ้าเห็นว่าเยอะไปนะครับ ก็อาจจะใช้ฟังก์ชัน mod เข้ามาช่วยนะครับ เปลี่ยนจาก บี หนึ่ง เฉยๆตัวนี้นะครับ ให้เป็น mod บี หนึ่ง แล้วก็ สิบ นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียคร่าวๆนะครับ ในการที่จะใส่โจทย์ที่มีสูตรคณิตศาสตร์เข้าไปนะครับ ซึ่งสูตรก็เขียนได้หลากหลายนะ เดี๋ยวผมลองเขียนอีกสูตรหนึ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวก๊อปโอเคนะครับ ลองสูตรที่มีเรื่องของการ integrate บ้างนะฮะ ก็ใช้สูตรก็ใช้เป็นโค้ดของ latex นะครับ int นะฮะ a b นะครับ a ยกกำลังนะ ยกกำลัง a b นี่หมายถึงว่าตั้งแต่ช่วง a ถึง b นะ แล้วก็ x กำลังสอง แล้วก็ dx นะครับ อ่ะ ดูดิเป็นยังไงนะครับ ก็ได้มาแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราต้องการเปลี่ยนเลขสองเนี่ยเป็นเลขอื่นก็ทำได้นะครับ แล้วก็เราลบสองทิ้งไปนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำพูดปิดไว้ ปิดแล้วก็เปิดนะครับ แล้วก็ใช้ตัว ampersand เนี่ยเป็นตัวเชื่อม แล้วก็ดึงข้อมูลมาจาก บี หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง ก็เป็นเซลล์ที่เก็บรหัสประจำตัวไว้นะ มันก็จะกลายเป็น โอเคนะครับ ตรงนี้ต้องใส่เครื่องหมายก้ามปูครอบไปด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดต้องการจะให้เลขน้อยลงก็ mod เข้าไปนะครับนะ mod บี หนึ่ง กับ ห้า ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนรหัสใหม่นะครับเช่นเป็นหนึ่ง สอง สาม สาม นะครับตัวโจทย์ก็เปลี่ยนไป โอเคนะครับโจทย์ก็เปลี่ยนไปตามรหัส ประจำตัวนะที่คีย์เข้าไปตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นคีย์สำคัญก็คือว่าก็ต้องกรอกรหัสก่อนนะครับถึงจะได้โจทย์ที่ที่แสดงผลตรงนี้ออกมานะครับ ส่วนวิธีการเนี่ยที่ใช้ควบคู่กับ Classroom นะครับก็ไปดูได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้อันหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้อันหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูชื่อนิดนึงนะครับว่าชื่ออะไร เพื่อจะไป search ใน YouTube นะครับก็ชื่อก็อยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็อีกชื่อหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นการที่จะนำข้อสอบเนี่ยไปกระจายนะครับโดยใช้ Google Classroom เข้ามาช่วยนะครับ